อ้าวหนึ่งสองสามพร้อมรึเปล่าคำว่าพ่อใครนอนั่นคือท่านพระคุณน้ำทำเลิศดกระเสริฐสีทั้งปรึกษาพระสุธาหรือวารีก็ไม่มีสิ่งใดเทียบพระคุณอ้าวตบมือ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 ดูสิจัดวันไม่ใจง้อแล้วพร้อมพร้อมเออเออดูบ้านนะเอาท้ายเออท่านดูสิจัดวันไม่ใชจง้อ หนึ่งสองสามนึเป็นยานวัดก็ใช้ได้เอาบอาได้ก็เหมือนลูกน้เหมืนดินเลยเอาไปเ้วยข้าวมาเออเอาไอ้คนให้แก้ไงคนให้แก่เอาเตรียมไม่ดีก็บ้าไม่ต้องเตรียมวันน้ำใช้ง่ายพ่อผู้ให้กำเนิดประเสริฐสุดเหลือบประุตทั้งโลกที่หลากหลายพ่อรักลูกแน่แท้ไม่เคยคลายยิ่งดูชายพ่อรักห่วงยิ่งดวงตาเอาเอาต้อง

เดี deer, mm. ่ยวเดี <S <s D ill, D ill, <t <t ่ยวเดี <t <t uh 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 ๋ยวปีน uh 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 ้าของฟันจากไทยเอามาใช้ปันของมั้นไม่ต้องปันต้อยเขาไสตานมาใช้ปั้นนี่ยวนมั้งไง เอาล้ววางลวือามามาไม่ยืนไมไม่ยืนไหมไม่าครามีญาอนนี้บรรยากาศคือวัดซิงค์นั่นแหละคือตอนนี้คือได้พัฒนาวัดแล้วก็ได้พัฒนาวัดแล้วก็ให้เด็กถังเรียนสิงค์น์มาได้เปิดพร ทำฟันวันทอนะครับขอบคุณมา,ากขอบคุณมาได้แล้วทำนี <Okay. S 1> ้เสร็นแร้วน네ะครับ ဒီရလာမိဟုတ်ရမပါခဲမပါကျောင်းအော်တော့မှလည်းတငေညွန်းအော်လာကြာလို့မိဟုတ်ရမပါ